สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะเราจะมา review กล่องกระดาษใบนี้นะฮะไม่ใช่นะครับ ที่อยู่ในกล่องอันนี้นะฮะคือจอยสติ๊กตัวเทพจากทางค่าย VKBSim นะฮะ VKBSim นะฮะเป็นจอยสติ๊กสัญชาติรัสเซียนะครับ จอยที่เรากำลัง review ตัวนี้นะฮะจะเป็นรุ่น Gladiator NXT Evo นะฮะเป็นรุ่น premium เดี๋ยวเรามาแกะเจ้าก้านคันโยกกันก่อนนะครับ ว่าข้างในมีอะไรมาบ้างนะครับ เปิดออกมาเลย ข้างในนะครับก็จะมีตัว คันโยกมา 1 ชุดนะครับ และในกล่องนะฮะก็ยังมีอุปกรณ์มาแถมมาด้วยนะฮะตัวแรกก็จะเป็นไขควงนะครับ มีตัวกริปนะฮะไว้เสริมฐานนะฮะไว้เวลาเราลองมือนะฮะใครที่ต้องการเสริมสูงขึ้นมาก็สามารถติดเพิ่มได้นะครับ นอกจากนี้นะฮะในรุ่น premium เขาจะแถมโมดูลมาอีก 2 ชิ้น เราสามารถเปลี่ยนตัว switch control ให้เป็น 4 ทิศทางก็ได้นะครับ มีน็อตล็อกนะฮะไม่ให้ตัวคันโยกบิดซ้ายบิดขวานะครับ แล้วก็มีตัวเปลี่ยนปุ่ม Quick Firing มาให้อีก 1 ชุดนะครับเอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวก้านคันโยกหน่อยนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับก้านคันโยกจะเป็นด้ามจับมือขวานะครับ ในส่วนของปุ่มต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองประกอบแล้วเรา test กันให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ กล่องนี้มีอะไรมาให้บ้างนะฮะ เปิดออกมาก็จะเจอกับ คู่มือการ ติดตั้งนะครับ ก็จะมีบอกรายละเอียดนะขั้นตอนในการประกอบเจ้าตัวก้านคันโยกเข้ากับตัวฐานต้องทำยังไงนะฮะ มีท่อร้อยสายไฟนะครับที่ใช้ในการประกอบเข้ากับตัวฐานมาให้ 1 เส้นนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีสาย USB B to USB A มาให้ 1 เส้นนะครับ เป็น USB 2.0 cable นะครับ มีชุดอุปกรณ์มาให้นะฮะ ในชุดนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างขอแกะดูเลยนะฮะ มีไขควง 6 เหลี่ยมนะฮะมาให้ 1 อันนะครับ มีอะไรอีก ตัวนี้น่าจะเป็นสายที่ใช้สำหรับในการดึงสปริงนะฮะ มีสปริงก้านคันโยกมาให้อีก 3 ชุดนะครับ ชุดหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวสปริงอ่อนนะฮะ ใครชอบน้ำหนักการดึงที่อ่อนก็เปลี่ยนเป็นเบอร์ 10 นะฮะ อันนี้เป็นเบอร์กลางแล้วก็เป็นเบอร์หนักสุดคือเบอร์ 30 นะฮะ ซึ่งในตัว base ตอนนี้ใส่มาแล้ว 1 ชุดนะฮะ คือเบอร์ 20 เป็นเบอร์กลางนะฮะ ตัวนี้เป็นสายดึงสปริงออกนะฮะ มีจุกยางมาให้ 1 อันนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ มีน็อตมา 1 ชุด มีตัวยึดเพจเข้ากับฐานนะครับ อีก 1 เซต แล้วก็ มีน็อตมา1เซตนะครับเปิดตัวฐานออกมานะฮะก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับมีด้านหลังนี้มีแผงวงจรเดี๋ยวมันจะมีแผ่นเหล็กตัวนึงมาปิดและให้ยึดนะฮะแต่ว่าเราต้องทำการประกอบเจ้าตัวก้านคันโยกเข้ามาซะก่อนเราค่อยปิดแผ่นเหล็กลงไปนะครับในกล่องนะฮะก็จะมีตัวแผ่นเหล็กนะครับเอาไว้ ปิดประกบด้านท้ายหลังจากที่เราทำการประกอบเจ้าตัวก้านสติ๊กเสร็จแล้วนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองทำการประกอบก้านอันนี้เข้าไปแล้วมาทำการทดสอบกันดูกันนะครับว่าเจ้าจอยสติ๊กตัวนี้มันดียังไงคุ้มค่าคุ้มราคาที่จะต้อง Import มันเข้ามาจากเมืองนอกหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับในการประกอบก้านคันโยกเข้ากับตัว base นะฮะก็ใช้อุปกรณ์เพียงแค่นี้นะฮะมีน็อตยึดตัว grip นะครับ แล้วก็น็อตยึดตัวเพจแล้วก็ไขควง6แฉกแค่นั้นเองนะครับขั้นแรกเลยนะครับก็ให้เราทำการใส่ท่อร้อยสายไฟนะครับเข้าไปกัน ตัว สายไฟซะก่อนนะครับใส่เข้าไป หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการร้อยสายไฟนะฮะเจ้าตัวก้านคันโยกนะครับใส่เข้ามาในตัวฐานนะครับก็กดเข้าไปเลยนะครับอย่างนี้นะฮะหลังจากนั้นก็ดึงตัวเทปที่ล็อกตัวก้านคันโยกออกนะครับ ปื๊ด สองเส้นครับ แล้วก็ทำการไขน็อตข้างล่างทั้ง3ตัวนะครับโดยน็อตที่เราใช้ในการขันก็จะเป็น น็อตตัวสีดำนะฮะในซองที่เขียนว่า Grip Mounting Only นะครับ3ตัวพอดีตัวน็อตตัวนี้จะเป็น น็อต6แฉกนะฮะก็ต้องใช้ตัว6แฉกที่เขาแถมมานะครับ ก็ทำการ เข้ามาขันนะฮะตรงนี้มันจะมี ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะมันจะมีสกรูอยู่3รูนะฮะก็ทำการขันเข้าสกรูตรงนี้เข้าไปเลยนะครับ สองครับ ขันไป ก็ขันยากแน่นครับ โอเคขอให้มันตึงมือที่สุดนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการต่อสายไฟนะครับเข้ากับตัวแผงวงจรนะครับโดยวงจรที่เราต้องเสียบนะครับก็เสียบเข้าที่เส้นนี้นะครับ ก็ดูขั้วให้ถูกแล้วก็จิ้มมันลงไปนะฮะ กึกนะครับ สำหรับสายไฟนะฮะตรงนี้เขาจะมี รางรับ สายไฟมาให้นะฮะเราก็ร้อยเข้าไปโดยในการล็อกสายไฟนะครับเราเผื่อระยะสายไฟตรงนี้เอาไว้นะครับเพราะว่า เวลาเราโยกก้านคันโยกนะครับสายไฟมันจะได้ไม่ตึงไปนั่นเองนะครับหลังจากเราเสียบสายไฟเสร็จนะครับเราก็ทำการยึดฐานนะครับเข้ากับตัว จอยนะครับในการขันนะฮะเราควรขันสับด้านกันนะครับเพื่อให้มันดึงน้ำหนักเท่าๆกันนะครับโดยเริ่มจาก ขวาบนก่อนนะครับเอาให้สุดเลย นะครับแล้วก็มาซ้ายล่างนะครับ หลังจากนั้นก็มาขวาล่าง แล้วก็ซ้ายบนนะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะฮะสำหรับการประกอบจอยสติ๊ก VKBSim ตัวนี้นะครับทีนี้มาพูดถึงข้อดีของเจ้าจอยสติ๊กตัวนี้กันหน่อยนะครับว่าทำไมผมถึงเลือกใช้จอยสติ๊กตัวนี้นะฮะจอยสติ๊กตัวนี้ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เป็นตัวท็อปนะฮะไม่ใช่เป็นตัว high-end แต่เราเรียกว่าเป็นระดับ mid level แล้วกันนะฮะถ้าตัวที่ถูกกว่านี้นะฮะที่เป็นที่นิยมกันเนี่ยก็จะเป็นของตัว Thrustmaster T16,000 นะฮะซึ่งจะมีทั้งตัวจอยสติ๊กแล้วก็ตัวคันเร่งมาให้นะฮะราคาทั้งเซตของเจ้า Thrustmaster เนี่ยจะอยู่ประมาณ 6,000 บาท ส่วนจอยสติ๊กของ VKBSim ตัวนี้นะฮะราคาอยู่ที่ 165 เหรียญ US นะฮะตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ 5,600 กว่าบาท ข้อดีของมันเนี่ยก็คือว่าตัว layout ของปุ่มต่างๆเนี่ยมันทำออกมาได้ดีตำแหน่งพอดีมือนะฮะการดีดคืนของตัวก้านคันโยกเนี่ยก็ทำได้นิ่มนวลนะฮะเดี๋ยวผมจะโยกให้ดูนะฮะปล่อยลงมาปึ๊บ นะฮะ เด้งกลับ smooth นุ่มนวลมากนะฮะ feeling ในการจับแล้วก็ตำแหน่งของปุ่มกดต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับโดย stick ตัวนี้นะฮะจะมีปุ่มทางด้านบนเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 4 ปุ่มนะฮะบนขวาเนี่ยจะเป็น 4 way stick นะฮะซ้ายขวาขึ้นลงและกดลงไปได้อีก 1 ปุ่มนะฮะด้านตรงกลางล่างนะฮะก็จะเป็น 4 way stick เหมือนกันนะฮะซ้ายขวาขึ้นลงแล้วก็กดได้อีก 1 ครั้งนะฮะส่วนบนซ้ายสุดนะฮะสำหรับรุ่นตัว premium เนี่ยจะเป็นแกนอนาล็อกหมุนได้ 8 ทิศทางนะฮะแล้วก็กดลงไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดใครซื้อเป็นรุ่น standard มันจะเป็น4ทิศทางเหมือนกับเจ้าปุ่มตัวนี้นะครับแล้วก็กดลงไปได้1นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มกดเลือกอาวุธยิงอาวุธอะไรก็สามารถ customize ได้สำหรับนิ้วโป้งก็จะมี 4 ทิศทางมาให้อีก 1 ตัวนะครับก็กดลงไปได้นะฮะถ้าเกิดเป็นตัวรุ่น standard นะฮะจะเป็นปุ่มกดลงไปอย่างเดียวนะครับส่วนตัวปุ่มเหนี่ยวไกนะฮะจะเป็น2 layer นะฮะกดไป 1 ทีเป็น 1 จังหวะปึกกดอีก1ทีก็จะเป็นอีก1 trigger นะฮะ จะเป็น2 trigger นะในตัวนี้มีปุ่มระบบตัว Rapid Firing นะฮะดันลงมา 1 ทีก็ได้ หรือจะดันขึ้นไปก็เป็นอีก1แกรกนะฮะตรงปุ่มนิ้วชี้มีปุ่มมาให้อีก1ปุ่มนะครับ ไม่พอฮะตรงนิ้วก้อย มีไหมทั้งปุ่มโอ้โห ตำแหน่งของปุ่มต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวนะฮะตัวด้ามจับนะฮะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะฮะยกเว้นแค่ตัวฐานเท่านั้นนะฮะที่จะเป็นตัวโลหะนะฮะแต่ว่าวัสดุของตัวพลาสติกนะฮะทำเนื้องานชิ้นงานออกมาได้ดูดีแน่นหนานะฮะจับแล้วไม่ก้องแก๊งป๋องแปงนะครับตัวคันโยกนะครับจะมีตัว grip รองมือมาให้ด้วยนะฮะถ้าใครรู้สึกว่ามันเตี้ยไปนะฮะเขาก็แถมตัวหนามาให้นะฮะถ้าสังเกตดูนะฮะตัวตรงนี้มันจะบางกว่านะฮะตัว grip ตัวนี้จะหนากว่าเราก็ทำการขันน็อตออกแล้วก็ประกบตัวนี้เข้าไปนะตัวฐานจะมีปุ่มมาให้อีก3ปุ่มนะฮะด้านล่างนะครับจะมีตัวสวิตช์มาให้อีก3อันนะฮะเป็นสวิตช์แบบหมุนนะครับโดยซ้ายสุดสวิตช์ที่1เนี่ยจะเป็นสวิตช์ที่ดันขึ้นดันลงนะฮะสวิตช์จะเด้งกลับมาอยู่ตรงกลางเสมอ ส่วนตรงกลางเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เป็นตัวคันเร่งนะฮะถ้าใครไม่มีคันเร่งแยกเนี่ยก็ใช้ตัวนี้เป็นคันเร่งได้นะสามารถปรับระดับคันเร่งสูงสุดต่ำสุดได้นะครับด้านขวาก็จะเป็นตัววงล้อนะครับที่หมุนได้ฟรีนะฮะลงได้ฟรีไม่มีจุดสิ้นสุดนะฮะก็สามารถ customize เป็นฟังก์ชันต่างๆได้นะฮะนอกจากนี้นะฮะเรายังสามารถบิดไปทางซ้ายและขวาได้นะฮะใช้เป็นตัว rudder ได้นั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองใช้จอยสติ๊กตัวนี้เล่นเกมกันดูหน่อยดีกว่านะครับว่าการบังคับมันจะดีสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ game ที่เราจะทำการทดสอบกันวันนี้นะก็คือ Microsoft Flight Sim นะฮะเราจะบินกันในเครื่อง F18 นะครับ สำหรับใครที่ซื้อจอยเจ้าของ VKBSim ตัวนี้มาใช้กับ Microsoft Flight Sim นะฮะอันนี้มีข้อสังเกตนิดนึงนะซึ่งน่าหงุดหงิดมากๆคือมันไม่มีโปรไฟล์ใน Microsoft Flight Sim ครับไม่เหมือนเจ้า Logitech หรือ Thrustmaster เนี่ยเสียบปุ๊บนะฮะมันจะมีโปรไฟล์เล่นได้เลยนะฮะตัวนี้เราต้องมา mapping ปุ่มคำสั่งเองตั้งแต่โยกซ้ายโยกขวานะฮะ power เกียร์ขึ้นเกียร์ลงนะครับซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำนะผมเอาแค่โยกซ้ายโยกขวาง่ายๆก่อนละกันก็จะใช้คู่กับเจ้าจอย Xbox คู่กันไปก่อนละกันเพื่อสำหรับการทดสอบนะครับพร้อมแล้วก็ทำการปลดเบรก เร่งคันเร่งไปที่ 100% ปื๊ส พร้อมที่จะทำการบินแล้วครับ ค่อยๆดึงครับ เชิดหัวขึ้นครับ สวยงาม กด landing gear นะ landing gear ผมเซตเป็นตัวนี้ เปิดปิดเกียร์เก็บล้อ สวย โอเค วันนี้เราจะบินไปที่ลพบุรีกันนะครับการ control นี้เรียกว่า smooth มากเลยนะครับ ตัวจอยเนี่ยเรียกว่าตอบสนองค่อนข้างดีนะฮะ ควบคุมได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ ต่างจากจอย Xbox รู้สึกได้เลยนะครับ เวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยมันติดมือมากๆเลยนะฮะ แล้วเราสามารถเลี้ยวละเอียดได้นะเนี่ยดูนะ ค่อยๆเลี้ยวแบบช้าๆนะ มันตามมือเราเลยนะครับ เรียกว่าไม่รู้สึกถึงตัว Dead Zone นะ Dead Zone คืออะไรนะ Dead Zone ก็คือเราขยับแล้วมันไม่ขยับตามนะฮะ ฉะนั้นเราจะเลี้ยวละเอียดเนี่ยอย่างเงี้ยจะเลี้ยวยาก แต่ตัวนี้เนี่ยแตะมันก็ไปตามนิ้วเลยนะ ดูนิดเดียวมันก็ไปละ แทบไม่มี Dead Zone เลย ดีกว่าจอย Xbox ไหม เรียกว่าดีกว่านะ เวลาเลี้ยวเจ้าตัว Xbox เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกมขับรถหรือเกมเครื่องบินเนี่ย เราจะเลี้ยวนิดนึงอ่ะมันจะเห็นไหมฮะ จอมันจะกระเถิบเยอะนะฮะ มันเลี้ยวละเอียดได้ยาก ถ้าจะเลี้ยวละเอียดนี่มันต้องตั้งใจกดแล้วแบบ slow motion ช้าๆจริงๆอะนะครับ ซึ่งเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเราไม่มานั่งละเมียดกับนิ้วเราแบบ slow ขนาดนี้ แต่ว่าถ้าเป็นจอยสติ๊กเนี่ยเราสามารถโยกแบบช้าๆได้เลยนะฮะ โยกละเอียดได้เลยนะครับ ควบคุมง่ายกว่าจอย Xbox เยอะเลยนะครับ หมุน roll ซะหน่อย หมุน roll สักนิดทำได้ เชิดหัวขึ้นนะฮะ เชิดหัวลง โอ้โหทำได้ดีมากเลยนะครับ บินตีลังกา เจ้าโดนยิงแน่นอนอ๋อพร้อมยิง เรดาร์ล็อกเป้า ยิงได้ เปี้ยว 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 <laughs> เรามาดูกันว่าเราจะ landing โดยเจ้าคันโยกตัวนี้ได้หรือเปล่านะโอเค เอาละ reduce as reduce ความเร็วถูกต้องแล้วนะ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแต่ line up ให้เข้ากับตัวแอป Runway แค่นั้นเองนะฮะโอเค ไปแล้วฮะ โอเคฮะ เราลงถูกรันเวย์หรอไม่รู้ฮะลงแล้วล่ะไม่รู้ <laughs> น่าจะลงผิดรันเวย์นะ เอออันนี้มันน่าจะของไอ้คันเมื่อกี้นะลำเมื่อกี้นะ โอเค เบรกเรียบร้อย อ๋อกด X นะฮะเบรก เรียบร้อยนะครับ ยังไม่ได้เซตเบรกนะฮะในตัวคันโยกนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาเซตทีหลังแล้วกันนะครับ โอเค ไม่ได้เซตนี่ด้วย rudder ลบลบลบ <laughs> เบรกสิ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  มันเบรกช้าจัง โอเคเบรกเบรกเบรกจะชนรันเวย์แล้ว <laughs> ไม่ได้ตั้งปุ่มไว้ฮะ เฮ้ยแล้วมันไม่เบรกอะ เบรกสิเพื่อนเบรกสิเพื่อน กว่าจะเบรก <laughs> โอเคเราก็ทำการลงจอดจนสุดเลยรันเวย์กันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับ Microsoft Flight Sim นะครับ มาพูดถึงความรู้สึกในการใช้เจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้หน่อยดีกว่านะก็ต้องบอกว่ามัน ให้ ความรู้สึกในการเล่นที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะในเรื่องของการควบคุมนะฮะทำได้ละเอียดกว่าจอย Xbox แน่นอนนะฮะแล้วก็ทำการควบคุมได้ง่ายกว่านะฮะโอเคครับสำหรับใครมีคำถามนะฮะใครมีคำถามมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเจ้า VKBSim Gladiator NXT Evo ตัวนี้นะฮะก็คอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ